ได้ คู่รูปคู่นามคู่คู่คู่คนแล้วบ่ ถ้าหากว่าถวายเสร็จแล้วก็มานั่ง รอรับพรเด้อ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาตลอดถึง พ่อแม่พี่น้องออกตนญาติโยม เยาวชนวัยรุ่นหนุ่มสาว เด็กเล็กเด็กน้อยมาซอยขนขวาย มือนี้คือเป็นต่างๆตาเนาะ แม่นฝันให้มันอีหลีเดิน ว่ามันเห็นลิงน้อยสองโตแม่นบ่ โอ้นางฟ้าบ่ได้แท้ นางฟ้า เห็นเทพบุตร ห้าองค์ ยังมาคือเก่า เอาผ้าห่มเสียงไว้ใส่บุนี่ มื้อวานเอาเสื้อกันหนาวมามื้อนี้คือสิแม่นเอาผ้าห่มมานำ อันนี้แหละเราจะไปดูถูกศรัทธากันก็ไม่ได้นะ บางคนก็คิดย่านว่า ไทบ้านทาคอเฮาสิมาปฏิบัตินำเพิ่นบ่ ถามเฮาหั่นนะเฮาสิมาบ่ อย่าไปคิดใส่ผู้อื่น ความจริงผู้คิดแนวนั้นนี่ก็ ใจยังคับแคบอยู่ ยังประมาทศรัทธา ของชาวบ้านท่าค้อของตัวเองอยู่ เราไม่ได้บังคับกันอย่างผู้เฒ่านี่มาให้เห็นแน่ กำลังสิย่องได้เลย ก็พอได้เห็นหน้าเนี่ย ผู้เฒ่าทั้งห้านี่นะ จะพาให้ ชื่อเสียงของบ้านท่าค้อขจรกระจายไป ญาติโยม ที่มาร่วมทำวัดทุกวันทุกวันมาทั้งสามหมู่บ้านเห็นหน้า ประจำทุกวันทุกวัน และหน้าใหม่ๆก็มา คณะกรรมการ ที่มาอยู่กองอำนวยการ ประจำทุกวันทุกวัน เยาวชน คนหนุ่มมาช่วยยกน้ำปานะ เด็กนักเรียนมาช่วยยกน้ำปานะ พระสงฆ์สามเณรท่านเห็น อุบาสกอุบาสิกานักปฏิบัติธรรมท่านเห็น เห็นแล้วท่านมีปาก มีปากก็จะนำไปพูด สิ่งดีๆงามๆที่เห็น ว่าโอ้ไปบ้านท่าข้อนั่นนะ เทิงเฒ่าเทิงแก่เทิงพ่อเทิงแม่ วัยรุ่นหนุ่มสาวเด็กเล็กเด็กน้อยพากันลงวัดลงว่า ตาสะอ่อนแท้ บางทีก็หาเหตุพูดเพื่อจูงใจ ชาวบ้านของตัวเองอย่างพระภิกษุเรา ไม่ได้พูดตรงๆดอกแต่พูดเล่าว่า ไปบ้านท่าข้อนั่นนะไปเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ ไปเห็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เยาวชนวัยรุ่นหนุ่มสาวเด็กเล็กเด็กน้อยลงวัดลงว่า โอ้เห็นแล้วน่าสะออนนี่ ญาติโยมเขาเจ้ามีหูเขาเจ้าก็ฟังอยู่ ก็เกิดความคิดได้คนเฮา บ่แม่นต่อบ่แม่นไม้เพราะสิบ่ให้คิดเนาะ ฟังแล้วก็คิดว่า เฮาก็ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เฮาก็เป็นพ่อเป็นแม่ของคน เฮาก็เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเฮาก็เป็นเด็กเล็กเด็กน้อย เฮาก็สิหาโอกาสเฮ็ดคือกัน เขาเจ้าก็คิดอยู่เด้ โอกาสมันยังไม่ได้นะ มันยังไม่ได้โอกาสถ้าพูดอย่างหนึ่งคืออินทรีย์ยังไม่แก่กล้า ก็เลยมาไม่ได้มันยังคาอยู่ ศรัทธายังไม่แก่กล้า ยังไม่เชื่อมั่นยังไม่มั่นอกมั่นใจ บางทีก็อาย ไม่กล้ามาทำ ผู้เฒ่าผู้แก่ปลดเกษียณแล้ว ถ้ามีผู้ชวนมาบวชบางทีก็ไม่กล้า เดี๋ยวเขาจะว่าเอาตัวไม่รอดก็ว่าไปซะอย่างนั้น ย่านคำเว้าของคน อันคำเว้าของคนนั่นมันบ่ได้พาเฮาไปสวรรค์เลย เฮามาเฮ็ดเอามันจึงได้ไป เฮามาฆ่าอยากอายอยู่มาฆ่าคำเว้าของคนอยู่ มันก็บ่ได้เฮ็ดคุณงามความดีจักเทื่อ เอาตัวบ่รอดพันว่าป้าลูกป้าเมียพันว่า เรามานี่เราทำเพื่อลูกเพื่อเมียนะ เพื่อครอบเพื่อครัวพระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกัน ถ้า คนมองในแง่มุมหนึ่งก็ว่าเจ้าชายสิทธัตถะนี่ ป้าถิ่มลูกป้าถิ่มเมียป้าถิ่มพ่อถิ่มแม่นี้เอาตัวรอดผู้เดียว แต่พระองค์เห็น โทษภัยแห่งวัฏฏะสงสารเห็นโทษภัยแห่งความ ห่วงใยอาลัยอาวรณ์ซึ่งกันและกัน และมันเป็นกงกรรมกงเกวียนนะ นางพิมพายโสธรานี่เคยทิ้ง พระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าของเรานี่มาแล้วในอดีตชาติ เพราะว่าแต่ชาติก่อนนั้นเป็นสามีภรรยากัน กลางวัน สามี ภรรยาคู่นี้จะ เปลี่ยนกันไปฟังเทศน์ กลางวันเมียไปกลางคืนผัวไปอย่างนี้สับเปลี่ยนกันไป พอไปฟังเทศน์แล้วเกิดศรัทธาอยากจะบวช ผู้เป็นสามีคือพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าของเรา ขอเมีย ขอล่าเมียไปบวช ลูกก็มีอยู่นะลูกน้อยๆมีอยู่ขอล่าเมียไปบวชอยากบวชแห้งหลาย ให้คอยบวชซะเถ่าเอ้ย เจ้ากระถาใส่บาตรเอา ขอที่สร้างสมบารมีเพื่อเจ้านี่นะ สามีก็อยากไปบวชเกิดศรัทธาอยากจะบวช ภรรยาก็เลยบอกว่าให้เจ้าถาคอยซะก่อนก่อนเจ้าสิบวช คอยไปตักน้ำจะเข้าเกิน นางก็ไปตักน้ำที่ท่าน้ำแล้วก็ไปเลย ไปเลยนี่ไม่ใช่ไปจังหวัดเลยนะ ไอ้ว่าไปเลยนี่คือไปบวช หนีไปบวชเลย นี่ นางยโสธราพิมพานี่เคยหนีจากพระพุทธเจ้าของเราไปบวชมาแล้วมันก็เป็นกงกรรมกงเกวียน ถ้ามองในมุมนี้ก็เป็นกงกรรมกงเกวียนถ้ามองในการสร้างบารมีพระพุทธเจ้า ไปเพื่อลูกเพื่อเมียไปเพื่อ พ่อเพื่อแม่ เพื่อวงศาคณาญาติพี่น้องจะได้ลื้อขน ลูกเมียจะได้ลื้อขน พ่อแม่ญาติพี่น้องให้พ้นจากอกแอ่งแก่งกันดารสงสารสาคร ไปเพื่อ สัตวโลกทั้งหลายแบกรับภาระอันหนักนะ ภาระอันหนักหนาแต่คนมองแล้วไม่เข้าใจว่าโอ้ พระพุทธเจ้าป๋าลูกป๋าเมียหนีไปบวช เอาตัวไม่รอด นะหนีเอาตัวรอดแต่ผู้เดียว จนสุปพุทธะพอเฒ่าเครียด ไปตันหนทางไปบิณฑบาต เพราะฉะนั้นจึงพูด เพื่อ ปลูกฝังศรัทธาให้เกิดขึ้น ไม่มากก็น้อย แก่พี่น้องชาวบ้านท่าค้อเราผู้เฒ่าผู้แก่ หลังจากงานนี้เสร็จไปแล้วเราก็ไม่มีโอกาสปีหน้าไม่รู้ว่าจะได้จัดได้ทำไหม แล้วผู้เฒ่าทั้งห้านี้จะได้มานั่งอย่างนี้ไหมปีหน้า จะไม่เหลือสี่เหลือสามเหลือสองดอกหรือ นะ เพราะชีวิตของเรามันไม่แน่นะ ชีวิตของเรามันไม่แน่ผันแปรอยู่ทุกวัน ถ้าพอสละได้ก็ สละออกมาอย่าไปหัวซานำคำเว้าคนหลาย คำเว้าของคนมันบ่ได้ดลบันดาลให้เฮาได้ไปสวรรค์นิพพานนะ เฮามาเฮ็ดเอานี่ได้มันจึงได้ไป โอกาสนี้ ขอให้นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจ อนุโมทนาอำนวยอวยพร ให้แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้น้อมนำมาซึ่งน้ำปานะ